สวัสดีครับ GM Artto กลับมาอีกแล้วหนึ่งกลับมาพร้อมของเก่าที่ทุกคนถามหามาเยอะมากๆนั่นก็คือชุด Blue Marionette นั่นเองแต่ว่า Blue Marionette เนี่ยไม่ได้มา คนเดียวเขาพาเพื่อนทุกสีของเขามาด้วยนะเพราะว่าเขาจะกลับมาอยู่ในตู้ EVO อย่างที่เคยบอกไปว่าของบางอย่างเวลาที่เอามาให้แลกคริสตัลแล้วเนี่ย มันเหมือนเป็นช่วงโปรโมชั่นที่ทำให้เราได้แบบใช้เศษคริสตัลมาแลกได้ฟรีนะแต่ว่าเมื่อไรก็ตามที่มันออกไปแล้วเนี่ยบางทีมันจะไม่กลับมาให้แลกคริสตัลแล้วแต่ว่ามันจะไปอยู่ในกิจกรรมไปอยู่ในที่อื่นบ้างซึ่ง Blue Marionette ก็เช่นกันรอบที่แล้วกลับมาในตู้สุ่ม 8 ทีใช่ไหมรอบนี้กลับมาพร้อมกับของเพื่อนในตู้ EVO พิเศษ 3 วันตั้งแต่วันที่ 24 ถึง 26 เหมือนเดิมนะครับตู้ EVO นี้ไม่สามารถใช้ตั๋ว EVO ในการเปิดได้แต่ว่าสามารถใช้พิมพ์เขียวเก่าในการแลกได้ถ้าเกิดใครมีพิมพ์เขียวของตัว Blue Marionette อยู่เนี่ยก็สามารถมาใช้แลกได้เลยนะครับ มารีวิวกันดีกว่ามีสีอะไรบ้างนะ และราคาเท่าไหร่ ความจริงราคาแอบจำไม่ค่อยได้เท่าไหร่นะ มาเริ่มกันที่อะไรก่อนดีอันนี้นะครับ นี่ อันนี้คือของผู้หญิงสีที่1ตัวนี้จะใช้ทั้งหมด3หิน EVO และ1พิมพ์เขียว นะพี่คงไม่ต้องรีวิวเยอะมั้งเป็นชุดเก่า ให้ดู ต่อมาผู้หญิงตัวที่2จะเป็นตัวนี้นะครับตัวนี้จะใช้ทั้งหมด4หิน EVO และ2พิมพ์เขียวนี่4หิน EVO 2พิมพ์เขียว ตัวที่3ตัวนี้นะครับเคยอยู่ในตู้ตัวนี้จะใช้ทั้งหมด5หิน EVO และ2พิมพ์เขียว นี่ และตัวสุดท้ายราคาเท่าเดิมนะ7หิน EVO และ3พิมพ์เขียวคือตัวนี้นั่นเอง นะครับ มาดูตัวผู้ชายกันบ้างดีกว่าตัวผู้ชายก็จะมีตัว นี้ นี่
Need me to kick something?
ตัวนี้ก็3หิน EVO 1พิมพ์เขียว
My friends call me Hat-Trick.
ครับ
Top goal scorer.
ความจริงพี่ชอบทรงผม ความจริงพี่ชอบทรงผมมากเลยถ้าเกิดมันไม่มี อีกเครื่องประดับอันนี้นะ3หิน EVO 1พิมพ์เขียว ตัวต่อมา ตัวนี้นะครับ4 EVO 2พิมพ์เขียว4หิน EVO 2พิมพ์เขียวทรงผมก็สวยเหมือนกัน ไม่ค่อยชอบไอ้ที่ติดหัวเนี่ย เสียดายมากๆนะ ตัวนี้ที่หลายๆคนต้องการอยู่ที่5หิน EVO และ2พิมพ์เขียวนะครับทรงผมนี้ที่ทุกคนต้องการความจริงไม่ใช่แค่ทรงผมหรอกพี่รู้เราอยากได้ผ้าปิดปากอันนี้ด้วยใช่ไหม นะมีคนเอาไปใช้เยอะมากใช้กับหัวขาวบ้างใช้กับหัวอะไรต่อมีอะไรเท่มากๆเดี๋ยวเปลี่ยนเป็นหัวขาวอื่นให้ดูก็ได้นี่เห็นไหม เท่เท่เท่ มา อันสุดท้ายนะครับตัวสุดท้ายน่าจะเดากันได้แล้วก็คือตัวสีไฟนั่นเองตัวนี้ก็จะเป็น7หิน EVO และ3พิมพ์เขียวนะครับ รักสีไหนชอบสีไหนมีเวลาให้จับจองกันทั้งหมด 3 วัน 24 ถึง 26 มกราเท่านั้นนะครับในตู้ EVO สำหรับวันนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์ติดตาม Facebook YouTube เหมือนเดิมเจอกัน ใหม่
È ora di
คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายครับ